มูลนิธิอนันทมหิดล หนึ่งในพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสนับสนุนนักเรียนไทยที่มีศักยภาพทางวิชาการดีเด่น และมีคุณธรรม ให้มีโอกาสไปศึกษายังต่างประเทศจนถึงขั้นสูงสุด และนำความรู้กลับมาทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติต่อไป โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับมูลนิธิอนันทมหิดล เสนอรายการ หนึ่งในพระราชดำริ
หากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมิได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้มีการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรี เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นภาพแบบนี้ คือแนวพระราชดำริในการลดความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่า ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข และเป็นแนวทางอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีให้คืนความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง จนกระทั่งกลายเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่มีความหลากหลายมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ไม่ทันมืดอ่ะ จะออกมากินแต่วันเลย4 โมง5 โมงนี่จะออกแล้วเพราะว่าข้างในมันโล่งเตียนไม่มีพืชให้กินอ่ะ
เมื่อก่อนนี้ ช้างเขาจะเดินอยู่ พอช้างเขามา เขากินน้ำไม่พอกิน แล้วเขาก็เดินพาไล่เจอพืชไร่เขาก็กิน
ช้างป่าออกมากินพืชไร่ของชาวบ้านเป็นปัญหาเรื้อรังที่ยังไม่สามารถป้องกันได้อย่างถาวรตราบเท่าที่ยังมีการปลูกพืชผลทางการเกษตรใกล้กับแหล่งที่อยู่อาศัยของช้างป่า ความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่ารอบๆอุทยานแห่งชาติกุยบุรี เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2520 หลังจากที่หน่วยงานภาครัฐจัดสรรที่ดินในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อให้ราษฎรเข้าไปใช้ประโยชน์ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยและทำการเกษตร เนื้อที่ป่ามากกว่า 20,000 ไร่จึงแปรเปลี่ยนเป็นไร่สับปะรด และทำให้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นแหล่งปลูกสับปะรดมากที่สุดในประเทศไทย เมื่อความต้องการปริมาณผลผลิตสับปะรดเพิ่มขึ้นการบุกรุกและแผ้วถางป่าจึงขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้ที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของช้างป่าที่เคยมีอย่างอุดมสมบูรณ์ถูกปรับเปลี่ยนเป็นไร่สับปะรด เมื่อแหล่งอาหารค่อยๆหมดไปผนวกกับการเป็นสัตว์ที่กินพืชอาหารได้หลากหลายชนิด ช้างป่าจึงหันมากินสับปะรดในไร่ของเกษตรกรเพื่อความอยู่รอด บ่อยครั้งเข้าจึงนำมาสู่ความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่าที่ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มันเป็นปัญหาระหว่าง เกษตรกรที่ทำไร่สับปะรดนะครับกับช้างป่า ก็กระทบกระทั่งกันมาตลอดจนปี 440 ถือว่าวิกฤต ก็มีการ ทำร้ายช้างจนถึงเสียชีวิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับทราบก็ได้ทรงมีพระราชวินิจฉัย ให้ขอพื้นที่ส่วนนี้กลับคืนมาเพื่อมาทำเป็นที่อยู่อาศัย ให้ช้างป่า แล้วก็เพื่อลด การกระทบกระทั่งกันระหว่างคนกับช้าง
เมื่อความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์จึงทรงมีพระราชวินิจฉัยเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างราษฎรกับช้างป่าด้วยการให้ฟื้นฟูป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรี
ให้ดำเนินการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่า บริเวณป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรี โดยใช้รูปแบบการฟื้นฟูเช่นเดียวกับ การดำเนินงานโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี และโครงการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดราชบุรี
โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าบริเวณป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงถือกำเนิดขึ้นตามพระราชประสงค์ โครงการได้น้อมนำเอาแนวคิดและทฤษฎีการฟื้นฟูป่าไม้อันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในพื้นที่ทั้งในส่วนของการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก การปลูกป่า3อย่างได้ประโยชน์4อย่าง การปลูกป่าในที่สูงและตามไหล่เขา การสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นหรือเช็คแดม การสร้างแนวกันไฟด้วยระบบป่าเปียก และการสร้างพื้นที่แนวกันชนระหว่างคนและช้างป่า
ซึ่ง ไร่เลื่อนลอยนี่ก็มีอยู่
ด้วยเป็นผู้เผยแพร่ความรู้ด้านการจัดการป่าไม้มานานกว่า 25 ปี
4 ประเภทใหญ่ๆนะฮะอันที่ 5นี่ก็เป็น
ทั้งในฐานะอาจารย์ประจำภาควิชาการจัดการป่าไม้
อีกอันหนึ่ง เป็นส่วนผสมกับดินด้วยนะครับสิ่งมีชีวิตในดินก็ถูกทำลายไป
คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ผลที่ปลูกมากเท่าไหร่
และผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล
ไม้ใหญ่ก็มีโอกาสที่จะถูกตัดนะครับคือพวกเศษไม้ใบไม้ที่มันตกลงมา
แผนกเกษตรศาสตร์ ปีพุทธศักราช 2524
ข้าวเลย อ๋อ
ทำให้รองศาสตราจารย์ดร.อภิชาติ ภัทรธรรม
แต่ก่อนเวลาปลูกเนี่ยมันยังไม่ออกดอกถูกไหม
ตระหนักดีว่า ทฤษฎีการพัฒนา
พอมันออกดอกแสดงว่าข้าวแก่หรือเปล่า
และฟื้นฟูป่าไม้อันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตัดแล้วก็
คือแนวทางที่ถูกต้องและเหมาะสมสำหรับการดำเนินงาน
เขามาเก็บเกี่ยวใช่ไหมข้าวเนี่ย
ในโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่า
ข้าวกับมะละกอ
บริเวณป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากที่สุด
การพัฒนาและฟื้นฟู ป่าในพื้นที่โครงการป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับพื้นที่ดังกล่าวก็มีการ ใช้หลักแนวคิดทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับการ พัฒนาและฟื้นฟูป่านะครับในการที่ จะพัฒนาทั้งคนและก็พัฒนาทั้งป่าพร้อมๆกันไป
แนวพระราชดำริด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานไว้เป็นแนวทางปฏิบัติเริ่มต้นสำหรับการฟื้นฟูป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรี คือทฤษฎีการฟื้นฟูสภาพป่าด้วยวัฏจักรธรรมชาติหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก
การปลูกป่าที่ ทรงมีพระดำริที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการปลูกโดยไม่ต้องปลูกนะครับปลูกโดยไม่ต้องปลูกคือมีการป้องกันอย่างเดียวไม่ให้คนเข้าไปบุกรุกพื้นที่ดังกล่าวนะครับแล้วก็ ป่าก็จะฟื้นคืนกลับขึ้นมาเองโดยธรรมชาตินะครับหรือว่าปลูกป่าในพื้นที่ป่าเปียกนะครับป่าเปียกก็เป็นแนวกันไฟคือทำฝายแม้วนะครับก็จะได้ป่าเปียกไปด้วยการปลูกป่า3อย่างได้ประโยชน์4อย่างคือตอนบนก็เป็นการปลูกไม้ใช้สอยนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ แหล่งต้นน้ำลำธารนะครับบริเวณเชิงเขานี่ก็จะมีการปลูกไม้ โตเร็วนะครับชาวบ้านก็สามารถจะเอาไปใช้ทำฟืนนะครับสิ่งที่ได้คือได้ไม้เศรษฐกิจ ไม้ใช้สอยแล้วก็ไม้ผลนะครับขณะเดียวกันก็ เป็นพื้นที่อนุรักษ์ต้นน้ำด้วยนะครับก็จะมีน้ำไหลตลอดปีในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
การปลูกป่า3อย่างได้ประโยชน์4อย่างตามแนวพระราชดำริจะต้องมีการปลูกไม้โตเร็วไม้ใช้สอยและไม้ผล โดยเฉพาะพืชที่ช้างและสัตว์ป่าสามารถกินผลได้อย่างว่ากระท้อน มะกอกป่าและมะค่าโมง ทั้งนี้ในช่วงแรกของการฟื้นฟูพื้นที่ป่ากุยบุรีที่มีสภาพเสื่อมโทรมต้องเน้นการปลูกพันไม้โตเร็วเป็นหลักเพื่อให้เกิดร่มเงาและช่วยคืนความชุ่มชื้นให้ดินได้อย่างรวดเร็ว
วิธีการฟื้นฟูตามพระราชดำริคือก็เริ่มจากการเปลี่ยนไร่สับปะรดให้เป็นป่า ในช่วงแรกก็จะใช้พวกไม้โตเร็วเข้ามาส่วนใหญ่เป็นพวก ขี้เหล็กนนทรี พญาสัตบรรณเพื่อ ฟื้นฟูป่าในช่วงแรกซึ่งสภาพดินมันแย่มากเพราะผ่านการทำไร่สับปะรดมานาน ก็ต้องใช้ไม้โตเร็วเข้ามาเบิกนำก่อน เพื่อฟื้นฟูป่าขึ้นมาในช่วงระยะแรก
การปลูกไม้โตเร็วเพื่อฟื้นฟูป่าในระยะแรกๆมักประสบปัญหาจากการที่ช้างกัดกินต้นไม้ที่ปลูกใหม่จนเสียหายก่อนที่จะเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระราชทานแนวพระราชดำริเกี่ยวกับการปลูกพืชอาหารช้างเพิ่มเติม
ช้างควรอยู่ในป่า เพียงแต่ต้องทำให้ป่านั้นมีอาหารช้างเพียงพอ การปฏิบัติคือ ให้สร้างอาหารในป่าเป็นแปลงเล็กๆและกระจาย
ภายในโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีได้สร้างแปลงหญ้าเพื่อเพิ่มแหล่งอาหารให้เพียงพอสำหรับสัตว์ป่าอย่างต่อเนื่อง แปลงหญ้าที่กระจายอยู่ทั่วผืนป่ายังช่วยให้ต้นไม้ที่ปลูกใหม่รอดพ้นจากการถูกกัดกินและสามารถเจริญเติบโตเป็นไม้ใหญ่ต่อไปได้ในอนาคต นอกจากพืชอาหารที่เพียงพอแล้วสิ่งที่จำเป็นสำหรับสัตว์ป่าและช้างป่าคือแหล่งน้ำและโป่งดินซึ่งเป็นแหล่งธาตุอาหารที่สำคัญสำหรับสัตว์ป่า แต่เพราะระบบนิเวศที่เปลี่ยนแปลงไปจากการทำไร่สับปะรดส่งผลให้โป่งดินตามธรรมชาติลดจำนวนลงไปมาก ด้วยเหตุนี้การสร้างโป่งเทียมสำหรับสัตว์ป่าเพื่อทดแทนโป่งธรรมชาติที่เสียไปจึงเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริว่าควรจะอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าในขณะเดียวกันก็ทำการปลูกสับปะรดอาจจะไม่ต้องมีคุณภาพดีนักหรือว่าปลูก พืชอื่นๆที่เป็นอาหารของช้างนะครับให้กระจายทั่วพื้นที่ป่ามีโป่งเทียม แล้วก็มีแหล่งน้ำนะครับสำหรับสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่จะได้ เข้าไปกินนะครับแล้วก็ไม่ต้องออกมา อยู่บริเวณใกล้ๆกับบริเวณตะเข็บ ของป่าหรือ ชายป่ามีการตั้งจุดสกัดหรือมีหน่วยที่คอยพิทักษ์ป่าไม่ให้คนเข้าไป ในพื้นที่นั้นมีการ ทำเป็น buffer zone นะครับหรือเป็นพื้นที่กันชนเป็นการกันไม่ให้สัตว์เข้ามาในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็เป็นการป้องกันทั้งสองด้านนะครับ
การสร้างแนวกันชนระหว่างพื้นที่ป่ากุยบุรีกับไร่สับปะรดเป็นเพียงปราการหนึ่งที่จะช่วยป้องกันและลดการเผชิญหน้าระหว่างคนกับช้างป่าได้ในระยะเริ่มเท่านั้น เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่ากุยบุรีให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งด้วยการเร่งสร้างความสมดุลคืนให้ธรรมชาติอย่างยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาเพื่อให้ชุมชนอยู่ร่วมกับป่าได้โดยการปลูกฝังจิตสำนึกแก่ราษฎรเพื่อให้ราษฎรเห็นความสำคัญรักและหวงแหนผืนป่า
คือในโครงการพระราชดำริเนี่ย ชุมชนได้ประโยชน์จากการที่โครงการที่เกิดขึ้นก็คือการเข้ามาเป็นลูกจ้างของหน่วยงานที่เข้ามาดำเนินการในพื้นที่นะครับ ก็จะได้รายได้จากตรงนี้นะครับ กิจกรรมที่ตามมาก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว ขณะนี้เนี่ย เรามีการให้ชุมชนจัดตั้งเป็นกลุ่ม ชมรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับก็รายได้ก็จะเกิดกับชุมชน ขณะนี้เนี่ยเรียกว่าทุกคน ไม่ต้องการให้มีการทำร้ายช้าง เพราะว่าเกรงว่าช้างเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีในป่ากุยบุรีเนี่ยการท่องเที่ยวตรงนี้ก็จะยุติลงนะครับ
การดำเนินงานของโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าบริเวณป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ครอบคลุมแนวพระราชดำริด้านการจัดการป่าไม้ทั้ง3ส่วนคือ การอนุรักษ์ป่าและสิ่งแวดล้อม การฟื้นฟูสภาพป่าและการปลูกป่า รวมทั้งการพัฒนาให้ชุมชนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน ถือเป็นแนวปฏิบัติที่สามารถใช้ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีอย่างได้ผล กว่า 10 ปีของการอนุรักษ์และฟื้นฟูผืนป่ากุยบุรี สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในวันนี้คือความอุดมสมบูรณ์และความหนาแน่นของต้นไม้ในพื้นที่ป่ากุยบุรี รวมทั้งการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรช้างและสัตว์ป่าหายากหลากหลายชนิด
พระองค์ท่านได้ทรงห่วงใยนะครับเกี่ยวกับสัตว์ป่าผมคิดว่าแนวพระราชดำริเนี่ยเป็นแนวทางหนึ่งที่เรานำมาปฏิบัติแล้วก็ประสบผลสำเร็จอย่างสูงครับถ้าไม่มีโครงการของพระองค์ท่านเนี่ยผมคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตมันก็ยังคงอยู่แล้วก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะแต่พอมาถึงณปัจจุบันโครงการพระราชดำริเกิดขึ้นเนี่ย การอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับที่ ทรงมีพระเมตตาต่อพวกสัตว์ป่าทั้งหลายนะครับ ถ้าไม่มีแนวพระราชดำริณขณะนั้นนะครับสัตว์ป่าช้างก็จะสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับทรัพยากรป่าไม้เพิ่มขึ้นนะครับมีความหนาแน่นของป่าเพิ่มขึ้น ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็มีความร่วมมือในเรื่องของการอนุรักษ์ ทรัพยากรป่าไม้และอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับมีจิตสำนึกที่ดีเมื่อมีป่าหนาแน่นน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับก็ ราษฎรก็อยู่ดีกินดี
ผลสำเร็จของการฟื้นฟูป่าไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีเท่านั้น แต่แนวพระราชดำริด้านการจัดการป่าไม้ตลอดจนทฤษฎีการพัฒนาและฟื้นฟูป่าไม้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ คือแนวปฏิบัติที่สามารถนำไปฟื้นฟูและพัฒนาสภาพป่าเสื่อมโทรมได้ในทุกๆพื้นที่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ประจักษ์แก่ทุกสายตาของปวงชนชาวไทย
ถ้าในหลวงไม่ทรงพระดำริว่าให้ทำเป็นโครงการ ป่านนี้ป่ายังไม่มีอย่างนี้หรอกตอนนี้ก็เรียกว่าป่าใหญ่มากๆเลยทุกคนรักในหลวงก่อนนะ ทั้งประเทศแหละนะรักในหลวงทั้งนั้นแหละ
และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยต่อทรัพยากรธรรมชาติทั้งดินป่าน้ำและทรงพระราชทานแนวพระราชดำริในการจัดการเรื่องเหล่านี้มาอย่างต่อเนื่องตลอดรัชสมัย อันจะเป็นประโยชน์แก่ราษฎรสัตว์ป่าและทุกชีวิตที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทย รองศาสตราจารย์ดร.อภิชาติ ภัทรธรรมจึงยังคงมุ่งมั่นดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในการเผยแพร่ความรู้และแนวพระราชดำริด้านการจัดการป่าไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี้สู่นิสิตนักศึกษาและบุคคลทั่วไปของชาติ ทั้งนี้เพื่อสร้างความเข้าใจและร่วมมือร่วมใจในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติของประเทศไทย ให้ดำรงอยู่คู่ประเทศชาติและคนไทยอย่างยั่งยืนต่อไป
พระองค์ท่านทรงงานด้านนี้มาเยอะจนกระทั่ง เป็นแนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนาและฟื้นฟู อันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็ แนวความคิดดังกล่าวก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ทั่ว ประเทศนะครับในเรื่องของการพัฒนาคน แล้วก็พัฒนาแหล่งน้ำพัฒนา และมีการอนุรักษ์ดินและน้ำพร้อมๆกันไปทั้ง3ด้านนะครับ อันนี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับแก่ราษฎรชาวไทย ทุกพื้นที่นะครับที่พระองค์ท่านทรงมีพระเมตตา นอกจากนี้ยังทรงมีพระเมตตาต่อสรรพสัตว์ที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับทำให้มนุษย์และสัตว์สามารถอยู่กันด้วยสันติสุขนะครับ
เพื่อให้คนและช้างสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุข ให้ชาวบ้านมาช่วยดูแลพืชอาหารช้าง พร้อมทั้งให้ค่าตอบแทนเขาด้วย ถ้าชาวบ้านไม่มีที่พัก ให้จัดทำที่พักอาศัยให้โดยไม่ต้องแพงนัก และให้ปลูกผักสวนครัวในพื้นที่ด้วย
มูลนิธิอานันทมหิดล หนึ่งในพระราชดำริ เพื่อพัฒนาคน พัฒนาชาติ